เด็กๆก็ชอบน้ำขัง เล่นไง
อะไรนะ
เด็กๆก็ชอบน้ำขังก็เล่น
เหรอ เอาถังอีกใช่ไหมนี่ เอาถังอีกบอกนะ
โอ้ขนาดทุบทุบแผ่นออกยังน้ำยังเจิ่งนองอยู่เลย ช่างเรา ช่างมืออาชีพ
ลาย
เขากะระยะผิดรูผิด
ว่าเลย
บอกข้างบนเขาขังคุณยาย
ข้างบนขังไม่เยอะเท่าไหร่ข้างบน
ไม่ปูทีเดียวไปเลยพี่
อ๋อเอ
โอ้ย
มีร่องเดียวเลาะผมว่าใช้ หินเจียขูดร่องนิดเดียวก็ได้
อ๋อ
แค่แผ่นเดียว
ทางลำบาก ของเยอะ
เป็นปูนกาว
ช่างจะได้มีงานทำนี่
อ๋อ
เออ ช่างเขาจะได้ไม่อดงาน ใช่ไหม
ไปข้างนอก
ได้ของยาง
ใช่แข็งหรือเปล่า
อยากได้ค้อนยางอะบอกช่าง ค้อนที่เคาะไม่ให้ลงเหมือนกันนะ
ใช่เปล่า
เราเอาสลับต้องเอาสลับเหมือนกันมันจะได้มอง
เออ
ไม่ดี